วันนี้พามาดูชุดพญานาคที่ลูกค้าติดไปประมาณปีกว่าๆนะครับ อันนี้อยู่ที่บางเลน ก็จะเป็น3แรงท่อหน้า6นะฮะอันนี้ก็เน้นเป็นรอบช้าวิ่งเรื่อยๆทั้งวันสบายครับ จะเป็นท่อรอบช้า นี่กำลังดูดเข้าบ่อกุ้งเลยครับ วันหนึ่งได้น้ำเยอะมาก ผ้าใบบัง นี่ประมาณนี้ครับ จะเป็นบ่อกุ้งบ่อปลาน่าใช้มากเพราะว่าวันหนึ่งก็เติมเข้าบ่อได้สบายๆครับ นี่ บ่อค่อนข้างกว้างเลยครับ ใครที่ต้องการน้ำเยอะๆ ปริมาณมากๆครับ ดันเข้าบ่อกุ้งบ่อปลาหรือว่าจะเอาไปดูดน้ำเข้าน้ำออกเข้านาแบบนี้เหมาะเลย วิ่งนิ่งๆเงียบๆแบบนี้เลยไม่ต้องมีเสียงกวนใจ ก็นู้น พี่เขาก็จัดไปอีกชุดนะครับ จะเป็นรถเข็น นี่พื้นที่อยู่ที่บางเลนฮะ